เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังตกอยู่ในภาวะคับขันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราเคยอยู่ในสภาพเดียวกันนี้ในช่วงสงครามเย็น ตั้งแต่ทศวรรษที่ 50 ถึงต้นทศวรรษที่ 90 เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เคยเป็นสมรภูมิการแย่งชิงอำนาจและก็พื้นที่ในการควบคุมของมหาอำนาจมาแล้ว ระหว่างสหภาพโซเวียต จีน แล้วก็สหรัฐอเมริการวมถึงชาติตะวันตก ตอนนี้มันเกิดภาวะเดจาวู หรือว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยเกิดซ้ำขึ้นมาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะว่าสงครามเย็นครั้งใหม่ได้ก่อตัวเต็มรูปแบบแล้ว และมันเห็นได้ชัดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผมจะยกตัวอย่างกรณีที่เกิดขึ้นรอบๆบ้านเรา ซึ่งบ้านเราเองเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งของสมรภูมิด้วย โดยที่คนไทย รู้ตัวกันน้อยเหลือเกิน ผมจะยกตัวอย่างการแทรกแซงและการชิงพื้นที่ การชิงผู้นำ การชิงพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ฟังและรวมถึงบางประเทศ ซึ่งแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในภูมิภาคนี้ แต่ก็ใกล้ชิดกัน ผมจะยกตัวอย่างแรกเลยก็แล้วกันก็คือบังกลาเทศ ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิดกับภูมิภาคของเรา บังกลาเทศเนี่ยนะครับเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทนะฮะมีพรมแดนติดกันกับเมียนมา ล่าสุดเนี่ยหลายคนคงจะทราบแล้วว่ามีการผลัดเปลี่ยนรัฐบาล โดยรัฐบาลของเชคฮาซินา ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงได้ถูกขับไล่โดยกลุ่มผู้ประท้วงนำโดยนักศึกษาประชาชน ออกไปจากตำแหน่งนะครับเชคฮาซินาก็ลี้ภัยออกไป ในภายหลังเชคฮาซินาเนี่ย ก็มาเผยว่าขบวนการไล่เธอออกจากตำแหน่งเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวข้องกับประเทศมหาอำนาจบางประเทศ ก็คือสหรัฐอเมริกา ที่เข้ามาแทรกแซงการเมืองภายในบังกลาเทศ คือมันมีข้อมูลว่าตัวแทนของสหรัฐอเมริกาบางคนได้มาติดต่อกับฮาซินา ว่าจะให้ฮาซินาเนี่ยดำรงตำแหน่งต่อไปได้ ถ้าช่วยสนับสนุนให้สหรัฐอเมริกาสร้างฐานทัพที่เกาะเซนต์มาร์ติน ซึ่งเกาะเซนต์มาร์ตินเนี่ยอยู่ปลายติ่งของบังกลาเทศติดกับเมียนมา แต่เชคฮาซินาไม่ยอมก็ทำให้เกิด ภาวะ เปลี่ยนแปลงทางการเมืองขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เชคฮาซินาคนเดียวที่เอ่ยถึง ยังมีนักการเมืองในบังกลาเทศเอ่ยถึงเรื่องดีลพวกนี้อยู่ ว่าถ้าบังกลาเทศยอมให้สหรัฐอเมริกา ได้มาตั้งฐานทัพ รัฐบาลและนักการเมืองก็จะสามารถคงอำนาจต่อไปได้ ส่วนถ้าไม่ยอมรับเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเราสามารถเดาได้ว่าก็คงจะหลุดจากอำนาจแหละดังนั้นภาพที่เกิดขึ้นก็คือว่าในบังกลาเทศเกิดความวุ่นวายขึ้น และสุดท้ายฮาซิน่าซึ่งไม่ยอมให้สหรัฐอเมริกามาตั้งฐานทัพที่เกาะเซนต์มาร์ตินเนี่ยก็หลุดจากตำแหน่งไปจนกระทั่งมาเปิดเผยเหตุการณ์ในเบื้องหลัง ที่สำคัญนะครับ มันมีประเด็นนี้คือผู้นำคนใหม่ผู้นำรักษาการของบังกลาเทศนะครับ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งแทบจะในทันที หลังจากฮาซินาหลุดจากตำแหน่งก็คือมูฮัมหมัดยูนุส ยูนุสเนี่ยเป็นผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี 2006 ในฐานะที่เป็นคนสร้างธนาคารสำหรับคนจนขึ้น โดยฉากหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่ายูนุสเนี่ยเหมือนเป็นพ่อพระ ทำสถาบันการเงินเพื่อให้คนจนเข้าถึงแหล่งเงินได้ ซึ่งมันอาจจะฟังดูดี แต่เราต้องไปดูเบื้องหลังของเขาด้วย มีการเปิดเผยเบื้องหลังโดยสื่อในอินเดีย ว่ายูนุสเนี่ยมีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับครอบครัวคลินตัน ทั้งตัวประธานาธิบดีบิลคลินตัน แล้วก็ฮิลลารีคลินตัน ซึ่งยังเล่นการเมืองอยู่ ยูนุสเนี่ยเคยบริจาคเงินให้มูลนิธิของคลินตันด้วยซ้ำและคลินตัน สองสามีภรรยาก็สนับสนุนยูนุสทางการเมือง มิหนำซ้ำ จอร์จโซรอสก็ยังเกี่ยวข้องกับยูนุสนะโดยการให้เงินสนับสนุนธนาคารของยูนุสยังมีความเกี่ยวข้องทางการเมืองระหว่างยูนุสกับนักการเมืองสหรัฐอีกมากมาย โดยสรุปก็คือยูนุสเนี่ยเหมือนเป็นตัวแทนของสหรัฐอเมริกา มาปกครองบังกลาเทศแล้ว เพียงแต่รอเวลาว่า บังกลาเทศจะไฟเขียวให้สหรัฐอเมริกามาตั้งฐานทัพ ที่เกาะเซนต์มาร์ตินได้เมื่อไหร่เท่านั้น ตรงนี้แหละครับสำคัญเกาะเซนต์มาร์ตินเนี่ย ตั้งอยู่ใกล้กับเมียนมา ตรงรัฐอารักันหรือว่ารัฐยะไข่ซึ่งตอนนี้วุ่นวายมากจากสงครามการเมือง และกองทัพอารักันได้ควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ไว้ สิ่งสำคัญในรัฐอารักันคือเจาะพยู เมืองเจาะพยู พร้อมกับท่าเรือเจาะพยู อยู่ ที่อ่าวเบงกอลเป็นจุดขึ้น ของก๊าซธรรมชาติ ซึ่งเมียนมาจะส่งไปให้จีน และมีข่าวว่าเตรียมสร้างท่าเรือเพื่อจะรองรับเรือจีน ซึ่งมีการวิเคราะห์คาดเดากันไปต่างๆนานาว่าน่าจะเป็นเรือรบจีนหรือเปล่า ดังนี้แหละครับสหรัฐต้องการเกาะเซนต์มาร์ตินข้างๆเมียนมาจีนก็สร้างท่าเรือนะฮะช่วยเมียนมาสร้างท่าเรือที่เจาะพยูใกล้ๆบังกลาเทศ เห็นหรือยังครับว่าสงครามการเผชิญหน้ามันขยับเข้ามาใกล้บ้านเราแค่ไหน ตอนนี้นะครับมันไม่ใช่แค่อยู่ระหว่างบังกลาเทศกับเมียนมาแต่มันอยู่รอบประเทศเราแล้ว ผมจะยกตัวอย่างอีกที่หนึ่งคือที่กัมพูชา ถ้าใครติดตามข่าวในเวลานี้จะเห็นว่ากัมพูชามีประเด็นร้อน อยู่เรื่องหนึ่งประเด็นร้อนนี้สืบเนื่องมาจากการที่รัฐบาลกัมพูชา รัฐบาลลาว และก็รัฐบาลเวียดนาม ร่วมกันก่อตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษที่เรียกว่า CLV DTA CLV คือ Cambodia ลาว เวียดนาม DTA คือ Development Triangle Area เป็นสามเหลี่ยมพัฒนาระหว่างภาคตะวันออกของกัมพูชา ภาคใต้ของลาว และภาคตะวันตกของเวียดนาม มันน่าจะเป็นเขตพัฒนาที่น่าจะสมเหตุสมผลใช่ไหมครับเพราะว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยในเขตสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นพื้นที่ด้อยพัฒนาที่สุดของทั้ง3ประเทศ แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติมหาศาล ดังนั้น เมื่อชาวกัมพูชาเห็นว่า มีการสร้างไอ้เขตสามเหลี่ยมนี้ขึ้นมา CLV เนี่ย ก็เกิดการปั่นกระแสขึ้นมาว่า ผู้นำของเรายก4จังหวัด ภาคตะวันออกให้กับเวียดนามไปซะแล้วเพื่อให้เวียดนามมาฮุบนะฮะส่วนลาวเนี่ย ก็น่าจะเกิดกระแสในทำนองเดียวกันแต่ไม่เกิดอะไรที่กระโตกกระตากเท่ากับกัมพูชา กระแสต่อต้าน CLV ในกัมพูชารุนแรงมากมีการปล่อยข่าวนะครับไม่ใช่แค่ปีนี้นะครับมีการปล่อยมาระยะหนึ่งแล้วว่ารัฐบาลขายชาติให้เวียดนามซึ่งเรื่องนี้มีประเด็นน่าสนใจตรงที่ว่า ในเวลาไล่เลี่ยกับการเปิด CLV เนี่ย กัมพูชาเพิ่งเปิดคลองฟูนันเตโช คลองนี้เนี่ยถูกกล่าวหาว่าพยายามตัดตอนเวียดนามเพราะว่าแต่ก่อนแต่ไรเนี่ยกัมพูชาจะต้องปล่อยเรือออกทะเลต้องผ่านเวียดนามที่แม่น้ำโขงที่ปากแม่น้ำโขงที่เวียดนามดังนั้นกัมพูชาก็ต้องพึ่งพาเวียดนาม ในการขุดคลองฟูนันเตโช กัมพูชาสามารถลัด จากแม่น้ำโขงออกอ่าวไทย ลงทะเลได้โดยไม่ต้องผ่านเวียดนามดังนั้นทางเวียดนามนะอย่างน้อยก็ในหมู่ประชาชนก็เกิดความไม่พอใจว่ากัมพูชา คิดจะปีกกล้าขาแข็งเหรอคิดที่จะท้าทายเวียดนามเหรอ ไอ้ความไม่พอใจเนี่ยมันก็ ถูกปลุกปั่นขึ้นมาพร้อมๆกันพอเกิดกรณี CLV เนี่ยมันก็เกิดการ คิดไปสรตะว่า เพื่อที่จะสยบความไม่พอใจของเวียดนามสงสัยรัฐบาลกัมพูชาจะยก4จังหวัดภาคตะวันออกให้เวียดนามไปซะแล้ว ด้วยความกังวลและความวิตกรวมถึงความตื่นตระหนกต่างๆทำให้ประชาชนกัมพูชาออกมาเคลื่อนไหว คือในประเทศเนี่ยมีการเคลื่อนไหวอยู่แต่ว่าด้วยการปกครองโดยเผด็จการซ่อนรูปโดยพ่อลูกตระกูลฮุนเนี่ยทำให้การปราบประชาชนเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะโทษหนักและรวบตัวคนปล่อยข่าวได้เร็วแต่ตอนนี้นะครับการประท้วง CLV เนี่ยมันลามไปต่างประเทศในหมู่ชาวกัมพูชาที่ทำงานหาแรงในเกาหลีใต้บ้าง ในญี่ปุ่นบ้าง ทำให้เกิดกระแสประท้วงในหมู่คนกัมพูชาใหญ่โตมากในอย่างน้อยในกรุงโซลนะครับอย่างเช่นในกรุงโซลในเกาหลีใต้เนี่ย มีการประท้วงครั้งใหญ่เลยจนกระทั่งรัฐบาลกัมพูชาผ่านทางสถานทูตกัมพูชาที่กรุงโซลเตือนว่า ถ้าจับได้นะว่ามีใครไปชุมนุม จะคาดโทษจำคุก 10-20 ปีเลยทีเดียวนะครับบางคนก็ปล่อยข่าวว่าเดี๋ยวรัฐบาลกัมพูชาจะยึดพาสปอร์ตของผู้ประท้วงกันเลยทีเดียวนะครับกรณีนี้มันเกี่ยวอะไรกับการชิงอำนาจระหว่างมหาอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะการต่อต้าน CLV การต่อต้านพ่อลูกตระกูลฮุนเนี่ยนะครับพ่อลูกตระกูลฮุนรู้ดี ว่ามันเป็นฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองที่ปลุกกระแสขึ้นมาและพยายามบอกว่านี่คือ สิ่งที่เรียกว่า color revolution color ก็คือสี revolution คือการปฏิวัติคือมันไม่ได้หมายความว่าเป็นการปฏิวัติด้วยสีนะฮะเหมือนบ้านเรามีการใส่เสื้อสีเหลืองสีแดงอะไรทำนองนี้แต่มันเป็นชื่อเรียกเฉพาะหมายถึงว่าการปฏิวัติโดยกลุ่มคนประชาชน เพื่อที่จะเปลี่ยนประเทศให้เป็นประชาธิปไตยแบบตะวันตกระบอบเสรีแบบตะวันตกระบอบทุนนิยมแบบตะวันตก ดังนั้นไอการปฏิวัติสีเนี่ยหรือ color revolution ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยนะครับมันถูก ตำหนิว่า มีการผลักดันอยู่เบื้องหลังโดยรัฐบาลสหรัฐและชาติตะวันตกโดยหวังผลทางการเมือง อันนี้พ่อลูกตระกูลฮุนก็ชี้ไปเลยว่าเฮ้ยไอการปั่นกระแสต่อต้าน CLV เนี่ยมันก็คือ color revolution โดยคนบางกลุ่มซึ่งรับการสนับสนุนจากบางชาตินะครับแน่นอนว่าคนบางกลุ่มนี่ก็คือฝ่ายค้านกัมพูชาซึ่งตอนนี้ลี้ภัยอยู่บางคนลี้ภัยไม่ทันก็ถูกจับจำคุกนะฮะบางคนนี่จำคุกเกือบ30 ปีเลยทีเดียวเรียกว่าเป็นการกำจัดศัตรูทางการเมืองเกือบจะถาวรเลยก็ได้พวกที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยอย่างน้อยก็ได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศเช่นกันอยู่แล้ว ดังนั้น ตระกูลฮุนเนี่ยก็พยายามชี้ให้เห็นว่า เสถียรภาพของประเทศเนี่ยกำลังถูกบั่นทอนจากมหาอำนาจบางประเทศซึ่งให้เงินสนับสนุนฝ่ายค้านมาทำการ Color Revolution ประเทศของเราในนี้มันมีประเด็นนี้นะครับผมเห็น บางคนในประเทศไทยเนี่ยบอกว่า เวียดนามเนี่ย เป็นตัวที่ปั่นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในกัมพูชา ซึ่งที่จริงแล้วเป็นเรื่องตรงกันข้ามเลยทีเดียวนะครับกัมพูชากับเวียดนามเนี่ยเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วเรื่อง CLV เนี่ยอันที่จริงแล้วอาจจะเป็นการเคลียร์กับเวียดนามและกัมพูชาเลยก็ได้ ตัวที่ปั่น การเปลี่ยนแปลงการปกครองในกัมพูชาที่แท้จริง ควรจะเป็นสหรัฐอเมริกามากกว่าซึ่งเป็นผู้เสียประโยชน์คือเสีย กัมพูชาให้กับอิทธิพลของจีน แต่ก่อนนะครับกัมพูชาเนี่ยเคยวางตัวเป็นกลางไม่เอาทั้งจีนไม่เอาทั้งสหรัฐไม่เอาใครพยายามวางตัวเป็นกลางแต่ว่าการเป็นกลางเนี่ยนะครับมันไม่มีอยู่จริงในโลก ถ้าคุณวางตัวเป็นกลางเนี่ยนะครับคุณจะถูกโค่นล้มอำนาจอย่างง่ายดาย ผมจะยกตัวอย่างต่อไปในอนาคตกัมพูชาในสมัยเจ้าสีหนุพยายามบอกตัวเองว่าเป็นกลางสุดท้ายแล้วก็พ่ายแพ้ต่อการโค่นล้มของรัฐบาลลอนนอนซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก CIA ต่อมาก็มีการชิงอำนาจกับเขมรแดงซึ่งได้รับการสนับสนุนจากจีน เห็นไหมครับว่าการวางตัวเป็นกลางเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อันตรายมากยกเว้นคุณจะเลือกฝ่าย ซึ่งการเลือกฝ่ายเนี่ยก็เป็นการเดิมพันอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าคุณจะเลือกได้ถูกต้องทันทีนะครั้งนี้ฮุนเซนได้เลือกฝ่ายเรียบร้อยแล้วไม่วางตัวเป็นกลางฮุนเซนได้เลือกจีน เข้ามาเป็นฝ่ายตัวเองนะครับถามว่าเวียดนามเนี่ยซึ่งมีอิทธิพลในกัมพูชาไม่พอใจหรือเปล่า พูดได้เลยว่าไม่มีทางไม่พอใจ เพราะตอนนี้เวียดนามก็เหมือนจะเลือกจีนด้วย เราจะเห็นได้ว่าโตเลิมนะซึ่งเป็นประธานาธิบดีเวียดนาม และเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม เพิ่งไปเยือนจีนนะเป็นประเทศแรกในฐานะประเทศต่างชาติที่ไปเยือนอย่างเป็นทางการ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับเวียดนามเนี่ย มันแนบแน่นทั้งทางการเมืองเนี่ยก็แทบจะไม่ทะเลาะกันแล้วเรื่องน่านน้ำทะเลจีนใต้ การค้าการขายก็เจริญรุ่งเรืองระหว่างสองประเทศ ไม่มีการทะเลาะไม่มีการต่อต้านคนจีน ต่อต้านคนเวียดนาม มันหมายความว่าการฟอร์มการก่อตั้งแนวร่วมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมันค่อนข้างชัดแล้วว่าในภูมิภาคภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยหรือ mainland Southeast Asia นะครับค่อนข้างจะเอียงไปทางจีน ทั้งกัมพูชา เวียดนาม รวมถึงรัฐบาลเผด็จการเมียนมาในส่วนของเมียนมาจีนก็ให้การสนับสนุน หรืออย่างน้อยเป็นฝ่ายไกล่เกลี่ยทั้งระหว่างเผด็จการทหารเมียนมาแล้วก็ฝ่ายต่อต้านกลุ่มต่างๆ จีนเนี่ยเล่นเกมวางดุลอย่างมีสมดุลอย่างดีมากนะครับในการช่วยด้วยแล้วก็ช่วยเจรจาด้วย มีการช่วยเหลือด้านอาวุธหรือเปล่าและไม่สามารถยืนยันได้นะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยจีนพยายามทำตัวเป็นผู้ยุติ การทำสงครามกลางเมือง เพราะว่าเสถียรภาพในเมียนมาเป็นสิ่งที่มีค่าต่อจีน มีค่าเพราะอะไร เมียนมาเป็นทางออกทะเลทางฝั่งตะวันตกของจีน โดยผ่านมณฑลยูนาน เป็นที่ขึ้นก๊าซธรรมชาติซึ่งจีนนำเข้าจากเมียนมา ดังนั้นเป็นทั้งสายเลือดนะฮะเส้นเลือด ส่งก๊าซส่งพลังงานที่จีน แล้วก็เป็นทางระบายสินค้าให้กับจีนในอนาคตได้ด้วย แต่ก่อนเนี่ยจีนหวังที่จะพึ่งบังกลาเทศนะครับ เนื่องจากรัฐบาลบังกลาเทศก็พอที่จะคุยกับรัฐบาลจีนได้ แต่ตอนนี้หมดหวังที่จะคุยแล้ว เพราะว่าตัวแทนปกครองบังกลาเทศเป็นเด็กอเมริกันนั่นเอง ดังนั้น สงครามในเมียนมาจึงเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเสถียรภาพในจีน จีนเนี่ยจะเข้าข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้ เราจะเห็นนะครับจีนเนี่ยเข้าทั้งสองฝ่ายเข้าไปคุย เพื่อที่จะยุติความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นในเมียนมาให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นจะมีมือที่3เข้ามาแทรกแซง จุดสำคัญที่จะแทรกแซงอยู่ที่ไหน อยู่ที่ในประเทศไทยนั่นเอง จุดสำคัญอยู่ที่ เชียงใหม่ สถานกงสุลสหรัฐอเมริกาในเชียงใหม่ มีพื้นที่กว้างขวางมาก และก็มีสาธารณูปโภคที่ใหญ่โตมาก ซึ่งทำให้ถูกตั้งข้อสงสัยว่าจะใช้เป็นศูนย์กลางสอดแนมจีนหรือเปล่า หรือใช้เป็นศูนย์กลางบั่นทอนเสถียรภาพทางการเมืองในภูมิภาคนี้หรือเปล่า จีนเองก็ตระหนักเรื่องนี้และทักท้วงไปที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับเรื่องนี้ แต่สหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นสหรัฐอเมริกายิ่งเดินเกมที่จะควบคุมภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภาคพื้นแผ่นดินใหญ่ ด้วยการตั้ง แม่โขง Dam Monitor หรือว่าหน่วยงานสังเกตการเขื่อนในแม่น้ำโขง ซึ่งตั้งนะฮะซึ่งได้รับทุนโดยกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเปิดโปง ว่าจีนควบคุมเขื่อน จนประเทศใต้แม่น้ำโขงเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างไร อันนี้จริงแล้วจะใช้คำว่าเปิดโปงก็คงจะลำเอียงไปหน่อย ต้องใช้คำว่า ให้คำอธิบายอีกชุดหนึ่งต่อการบริหารจัดการน้ำของจีน แน่นอนว่า แม่โขงแดมมอนิเตอร์ไม่สามารถที่จะทำงานได้เป็นอิสระ เหมือนองค์กรอิสระทั่วไป เพราะว่าได้รับทุนจากกระทรวงต่างประเทศสหรัฐ อันเป็นศัตรูโดยตรงของประเทศจีน ดังนั้นแม่โขงแดมมอนิเตอร์เป็นเครื่องมือของรัฐบาลสหรัฐนั่นเอง เราจะเห็นแล้วว่าทั้งสถานทูตสหรัฐเอ่ยหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐเอ่ยก็รู้ตั้งอยู่ในประเทศไทยนั่นแหละ ขึ้นอยู่กับประเทศไทยแล้วว่าประเทศไทยจะมุ่งไปทางไหนนะครับ เมื่อกี้ผมพูดคำว่าการวางตัวเป็นกลางเป็นสิ่งที่เป็นอันตราย ประเทศไทยเนี่ยเราไม่เคยวางตัวเป็นกลาง บางคนเข้าใจว่าประเทศไทยวางตัวเป็นกลาง ประเทศที่วางตัวเป็นกลางและล้มเหลวสิ้นเชิงก็คือกัมพูชาในสมัยสงครามกลางเมือง ประเทศอินโดนีเซีย สมัยซูการโนโดน CIA ล้มรัฐบาลไป เพราะวางตัวเป็นกลาง คบกันทั้งจีน คบกันทั้งโซเวียต แล้วก็คบกับทั้งโลกตะวันตก อเมริกาบอกว่าไม่เลือกข้าเองก็เป็นศัตรูข้าจัดการล้มซูการโนแล้วก็ดันนายพลซูฮาโตเป็นผู้นำเผด็จการไปนะปัจจุบันอินโดนีเซียก็มีผู้นำที่พยายามวางตัวเป็นกลางแบบนี้อยู่ และมีรายงานว่าอเมริกาเนี่ยส่งหน่วยงานที่ชื่อว่า National Endowment นะฮะหรือ NED เนี่ยมาบ่อนทำลายความเป็นกลางของอินโดนีเซียด้วย เรื่องนี้นะครับมีรายงานของเราใน The Better สามารถติดตามต่อไปได้ ประเด็นก็คือว่าการวางตัวเป็นกลางเนี่ยเป็นเรื่องที่เสี่ยงมาก ดังนั้นทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงเลือกที่จะเลือกข้างอย่างชัดเจนนะครับ ยกเว้นประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ยนะครับผมจะบอกงี้ว่าบางคนก็บอกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะประเทศไทยก็ยอมเป็นฝ่ายนั้นละมันก็มีส่วน แต่ประเทศไทยมีสถานการณ์ที่แตกต่างจากชาวบ้านโดยสิ้นเชิง ประเทศไทยมันจะเจอสถานการณ์ที่บีบคั้นทำให้ต้องเปลี่ยนข้างแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็เข้าอกเข้าใจไทย สงครามเย็นที่ผ่านมาเนี่ยไทยก็เจอสถานการณ์แบบนั้นเหมือนกัน อย่างเช่น ไทยก็ไปเคยช่วยอเมริการบในเวียดนามในสงครามเวียดนาม จู่ๆอเมริกายอมแพ้ถอนทัพไป ปล่อยให้ไทยสู้กับคอมมิวนิสต์เพียงลำพัง ปรากฏว่าไทยไปเปิดสัมพันธ์การทูตกับจีน ซึ่งบังเอิญเหลือเกินว่าจีนทะเลาะกับนายทุนของเวียดนามก็คือสหภาพโซเวียตครับคอมมิวนิสต์ซัดกันเอง ไทยก็ไปคบจีนบอกจีนช่วยหน่อยแต่จีนก็ช่วย ไทยในการ ยุติบทบาทของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย แล้วก็ช่วยนะฮะบางคนเขาบอกอย่างนี้ครับช่วยทำสงครามสั่งสอนเวียดนามทำให้เวียดนามไม่สามารถรุกรานไทยได้เต็มที่ อันนี้ก็เป็น myth หรือว่าเรื่องเล่าอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้ามีโอกาสก็ต้องขยายความกันต่อไป ประเด็นก็คือว่าเมืองไทยเนี่ยนะครับมันมี สถานการณ์ที่พลิกผันอยู่ตลอดเวลาทำให้เราเลือกข้างที่ถูกต้องได้อยู่เสมอพูดง่ายๆก็คือว่าเราเนี่ยถูกเขามองว่าเป็นชาติที่อยู่ไม่นิ่งนะครับบางคนก็ใช้นี้ครับขออภัยผมไม่อยากจะใช้คำนี้กับประเทศไทยเลยบางคนเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศกะล่อน ซึ่งผมคิดว่าเป็นคำพูดที่ดูถูกมากเกินไปเพราะเราจะเห็นว่าประเทศไทยเจอสถานการณ์ที่จะต้องเปลี่ยนข้างอยู่เสมอเวลาเพราะเอิญว่าเมืองไทยได้เลือกข้างถูกอยู่ตลอดเวลาเช่นนี้นะสถานการณ์ตอนนี้ก็เหมือนกันมันมีสถานการณ์ที่ทำให้ไทยเนี่ยต้องคบหากับโลกตะวันตกด้วยดีด้วยและคบหากับจีนด้วยดีด้วยนะครับแต่เราก็ไม่ได้เลือกข้างใดข้างหนึ่งอย่างชัดเจนมีข่าวว่าไทยพยายามที่จะเป็นส่วนหนึ่งของ BRICS ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มของพันธมิตร ซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามกับตะวันตกนั่นแหละอันที่จริงแล้ว BRICS เนี่ยพยายามจะวางตัวเป็นกลางแต่มันก็กลายเป็นกลุ่มที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตะวันตกไปการรวมตัวกับ BRICS เนี่ยไม่ได้หมายความว่าไทยนะครับจะเลือกข้างแล้วแต่มันเป็นการวางเท้าไว้บนเรือสองลำ พูดง่ายๆคือเหยียบเรือสองแคมนั่นเองเรือลำไหนทำท่าจะล่มเราก็ชักเท้าออกมาอยู่บนเรือที่มันไม่ล่มก็แล้วกันอันนี้คือลักษณะของไทย ในอนาคตถ้ามีโอกาสนะครับผมจะขยายความเรื่องนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับเพราะเป็นประเด็นที่คนไทยเองเนี่ยเข้าใจผิดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การเมืองไทยยุคปัจจุบันพอสมควรเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับ ความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจมันมาถึงประตูบ้านประเทศไทยเรียบร้อยแล้วมันอยู่ที่เมียนมามันอยู่ที่กัมพูชามันอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับมันอยู่ที่เวียดนามในลาวก็น่าจะมีด้วยรอบๆเมืองไทยตอนนี้กลายเป็นสนามหมากรุกแย่งชิงพื้นที่ระหว่างจีนกับสหรัฐไปแล้วนะครับ มาเล่าสู่กันฟังมาอธิบายเพิ่มเพื่อจะให้คนไทยตระหนักว่าสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญเนี่ยหรือสิ่งที่เราจะเจอในอนาคตเนี่ยมันคืออะไรและเราควรจะเตรียมตัวกันยังไง